วิธีรักษาเล็บขบแบบง่ายๆด้วยตัวเอง ใครไม่เคยเป็นเล็บขบไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหน จะเดินไปไหนก็ต้องค่อยๆย่อง เพราะหากก้าวเท้าแรงไปอาจจะร้องโอดโอยได้เพราะยิ่งเจ็บ ยิ่งถ้าหนองแตกแล้วก็ปวดสุดๆ บางคนเป็นหนักๆถึงกับต้องถอดเล็บก็มีนะ วันนี้จึงมาบอกวิธีรักษาเล็บขบให้ได้อ่านกันค่ะ เล็บขบเกิดจากอะไร ใครๆก็รู้ใช่ไหมว่าเล็บมีหน้าที่ป้องกันอันตรายให้นิ้ว และส่วนนี้จะไม่มีเส้นประสาทอยู่ ทำให้เราไม่รู้สึกเจ็บปวดเมื่อเกิดโรคขึ้นกับเล็บ แต่ถ้าเกิดโรคนั้นกินเข้าไปถึงผิวหนังแล้วล่ะก็ เล็บก็สร้างความปวดร้าวให้เจ้าของเล็บสุดๆเลยล่ะ โดยเฉพาะเล็บขบโรคเล็บที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากๆ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดเล็บขบได้ก็คือ 1. การใส่รองเท้าที่บีบมากเกินไป เพราะจะทำให้เนื้อที่อยู่ด้านข้างของเล็บถูกบีบเข้ามา เล็บก็เลยไปกดเนื้อด้านข้าง เมื่อเล็บงอกมันก็จะงอกลึกลงไปในเนื้อ ทำให้รู้สึกเจ็บปวดนอกจากนี้ การใส่รองเท้าส้นสูงเกินไป ปลายเท้าแหลมเกินไปก็ทำให้เท้าถูกบีบจนเล็บงอกตามปกติไม่ได้ ต้องกินเข้าไปในเนื้อ 2. การตัดเล็บไม่ถูกวิธี หลายคนตัดเล็บด้านข้างเป็นมุมแหลมชิดเนื้อ หรือลึกเกินไปนั่นเอง ทำให้เล็บงอกใหม่ไปทิ่มที่ซอกเล็บจนเกิดแผลและมีอาการปวดตามมา หรือบางคนชอบแต่งเล็บให้โค้งเข้าในซอกเล็บมากเกินไป และชอบแคะขูดงัดซอกเล็บบ่อยๆ 3. การติดเชื้อราที่เล็บ 4. อุบัติเหตุ เช่นปลายนิ้วเท้าชอบไปชนอะไรบ่อยๆ ทำให้เล็บฉีกขาดแทงเข้าไปในซอกเล็บได้ หรือการเล่นกีฬา เช่นเทนนิส แบดมินตัน ฟุตบอล บาสเกตบอล ซึ่งทำให้กระดูกนิ้วทำงานหนัก 5. การมีเล็บเท้าที่กว้างกว่าปกติ หรือเกิดจากการที่นิ้วเท้ามาซ้อนเกยหรือเบียดกันวิธีรักษาเล็บขบแบบง่ายๆด้วยตัวเอง วิธีนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่ยังมีอาการไม่มาก เพียงแค่ปวดบวมแดงเล็กน้อยและยังไม่มีหนอง 1. แช่เท้าในน้ำอุ่นหรือน้ำเกลืออุ่นๆประมาณ 10 นาทีเพื่อบรรเทาอาการปวดก่อนค่ะ 2. ตัดเล็บส่วนเกินที่ไม่เจ็บออกเพื่อไม่ให้มีเศษผงหรือสิ่งสกปรกค้างอยู่ เพราะเศษสิ่งสกปรกพวกนี้จะทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อรุนแรงขึ้น 3. ใช้แอลกอฮอล์ความเข้มข้น 70% เช็ดเล็บให้สะอาด 4. ใช้เส้นด้าย ไม้จิ้มฟันก้านบางๆ ไหมขัดฟันที่เล็กๆ หรือวัสดุอะไรที่มีขนาดบางๆ แต่แข็งพอสมควร สอดเข้าไปใต้เล็บแล้วงัดเล็บขึ้นมา อาจจะรู้สึกปวดบ้าง ควรทำอย่างเบามือที่สุดค่ะ 5. นำสำลีสอดลงไปบริเวณที่เล็บขบอยู่ จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดลงได้ แล้วกินยาปฏิชีวนะประเภทเตตราไซคลิน หรือแอมพิซิลลิน และก็กินยาแก้ปวดพวกพาราเซตามอล จะบรรเทาอาการเจ็บปวดและการอักเสบจากการติดเชื้อลงได้มากวิธีรักษาเล็บขบวิธีนี้ยังสามารถอาบน้ำล้างเท้าได้ตามปกติ และควรจะถูสบู่ที่ซอกเท้าซอกเล็บวันละ2 ครั้ง เพื่อกำจัดเชื้อโรคออกด้วย หลังอาบน้ำเสร็จควรใช้แอลกอฮอล์ 10% เช็ดเล็บให้สะอาด แล้วใช้ผ้าพันไว้เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าไปในซอกเล็บอีก วิธีรักษาเล็บขบด้วยสมุนไพรไทย สูตรที่ 1 นำใบฝรั่งสด 2 ใบมาโขลก ใส่เกลือเศษ1/2ช้อนชา ข้าวสุก 2 ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากัน นำมาพอกตรงหนองบริเวณที่เล็บขบจะช่วยบรรเทาอาการปวดได้สูตรที่ 2 นำไพลมา 1 แน่ง ยาวประมาณ 2 นิ้วมาตำ และใส่เกลือตัวผู้ ซึ่งก็คือเกลือที่เป็นเม็ดยาวๆ ประมาณ 7 เม็ด ข้าวสุก 1 กำมือ ตำผสมกันให้ละเอียด พอกบริเวณที่เป็นแผลประมาณ 20 นาที จะทำให้หนองแตกออกมาและหายปวดได้สูตรที่ 3 ฝานมะนาวตรงส่วนหัวออกให้มีขนาดพอให้นิ้วสอดเข้าไปได้ แล้วใช้มีดควานเอาเนื้อในออกเล็กน้อย จากนั้นทาปูนแดงบางๆบริเวณที่เล็บขบแล้วสอดนิ้วเท้าที่เป็นเล็บขบเข้าไปข้างในมะนาวที่ฝาน แล้วทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที วิธีนี้ทำวันละ 2-3 ครั้งเช้าเย็น อาการปวดจะทุเลาขึ้น สูตรที่ 4 นำใบเทียนดอกประมาณ 7-10 ใบ หรือดอกก็ได้ มาตำให้ละเอียด แล้วพอกบริเวณเล็บขบวันละ 2 ครั้งเช้าเย็น สูตรที่ 5 ใช้เกลือป่นอัดใส่เข้าไปตามซอกเล็บเท้าที่เจ็บ ถ้าเจ็บมากให้ใส่เกลือทุกเช้าเย็นจนกว่าจะหาย สูตรที่ 6 ใช้ใบพลูประมาณ 3-5 ใบ ตำผสมกับเกลือ แล้วพอกตรงบริเวณที่เล็บขบวันละ 2 ครั้ง ช่วงเช้าและเย็น พอกไว้ประมาณ 5-7 วัน อาการจะทุเลาลงค่ะถ้ามีอาการเล็บขบที่หนักมาก เช่นนิ้วบวมมาก มีหนองไหล เกิดการติดเชื้อต้องไปพบแพทย์ค่ะ แพทย์จะให้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียแบบทาหรือแบบรับประทานมาให้ แต่ถ้ามีก้อนเนื้อบริเวณข้างเล็บหนาตัวขึ้น แพทย์ก็จะทำการช่วยถอดเล็บให้ค่ะ ยังไงถ้าเป็นไปได้เราควรใส่ใจบริเวณเล็บเท้าของเราให้มากขึ้นดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องมีอาการเจ็บปวดทรมาน และต้องเสียเวลารักษายาวนานไม่คุ้มนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขออวยพรให้มีสุขภาพดีทั่วหน้ากันทุกท่านเลย